แจ้งข่าวความคืบหน้าวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 มาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทสำหรับกลุ่มที่เหลือและรายละเอียดข่าวดังนี้ ขอบคุณ1การกดติดตามช่อง YouTube KD ไลค์จากเพื่อนๆคือ1กำลังใจของเรา เราจะไม่ลืมจะขอนำเสนอแต่ข่าวจริงและอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบต่อไปเยียวยา ความคืบหน้ามาตราการยังดำเนินการจ่ายเงินตกค้างอีก 100,000 รายและกลุ่มตกหล่นอีกกว่า 300,000 รายคลังแจงชัดกรณีเรียกคืนเงิน 5,000 บาทมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนใน www เราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง 3 เดือนรวมเป็นเงิน 15,000 บาทจนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2563 เมนูในเว็บไซต์ยังเหลือ 2 เมนูให้ทำรายการคือตรวจสอบสถานะและสละสิทธิ ความคืบหน้าจนถึงขณะนี้ระบบยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิอยู่ หลังจากทางมาตรการได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ 5,000 บาทตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนรวมเป็นเงิน 15,000 บาทไปแล้วก่อนหน้านี้ เรื่องดังกล่าวลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ยืนยันว่ายังเหลือผู้รับสิทธิอีกกว่า 100,000 รายที่ระบบกำลังดำเนินการโอนเงินให้ เบื้องต้นการโอนเงินช่วยเหลือผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนยังไม่สิ้นสุดซึ่งยังเหลืออีก 100,000 รายที่อยู่ระหว่างการโอนเงินเข้าบัญชีขณะเดียวกันในกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 302,160 คนซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการต่างๆของรัฐรวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจนก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ในกรอบเวลาการพิจารณาใน1เดือนตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาต่อไป อย่างไรก็ตามรายละเอียดการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันทั้ง 302,160 รายนั้นจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนรวมเป็นเงิน 15,000 บาทต่อคนเหมือนกลุ่มผู้ลงทะเบียน 15.1 ล้านคนก่อนหน้านี้เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน นั่นแสดงว่ามาตราการช่วยเหลือเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้นยังมีผู้ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการเยียวยาอีกกว่า 400,000 ราย ยังไม่นับกรณีของกลุ่มผู้ร้องเรียนเงินเยียวยาอีก 2.2 ล้านรายผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่จังหวัดต่างๆและผ่านสาขาธนาคารของรัฐซึ่งอยู่ระหว่างการประมวลผลช่วยเหลือตามความเหมาะสมอยู่ส่วนการเรียกคืนเงินเยียวยาจากโครงการนั้นเป็นขั้นตอนการดำเนินการสำหรับผู้ลงทะเบียนมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่กดเมนูขอสละสิทธิ์ปุ่มสีชมพูผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในการเรียกคืนเงินดังกล่าวให้ครบถ้วน ขณะที่ผู้ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทไปแล้ว 3 เดือนเป็นเงิน 15,000 บาทหรือผู้ที่ไม่ได้ใช้งานเมนูสละสิทธิไม่จำเป็นต้องคืน ส่วนความสงสัยถึงการจะขยายเวลาหรือเพิ่มรอบลงทะเบียนมาตรการเยียวยาในโครงการหรือไม่นั้นเบื้องต้นจะไม่ได้มีการเปิดโครงการใหม่หรือขยายเวลาโครงการตามที่อุตตมสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 แล้ว แต่สำหรับเหตุการณ์หลังจากนี้นั้นจะต้องขอประเมินสถานการณ์ก่อนเพื่อดูสถานการณ์หลังจากปลดล็อกเฟส 5 หากโดยภาพรวมสถานการณ์ไม่ดีขึ้นทางมาตรการอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบ 2 ต่อไป